เสียงก้องกังวานของระฆังน้อยใหญ่ในวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร นอกจากบ่งบอกถึงความศรัทธาที่มีต่อวัดแห่งนี้ ยังเป็นหนึ่งในเสียงที่ช่วยบอกเล่าเรื่องราวในปัจจุบันของวัดคู่บ้านคู่เมืองอายุเกือบ เจ็ดร้อย ปี นี่คือบรรยากาศเบื้องหลังการอัดเสียงจากพื้นที่จริงของ Hear and Found
อันเดิมเลยค่ะ
นักเล่าเรื่องด้วยเสียง ซึ่งก่อตั้งขึ้นจากความหลงใหลในการทำงานกับชุมชนของสองนักสร้างสรรค์
จบแล้วนะ
เมศิรสาบุญมา sound engineer จากรั้วดุริยางคศาสตร์ศิลปากร และรักปานสิตาสศิรวุฒิ นักสื่อสารดีกรีวารสารศาสตร์จากรั้วแม่โดม ซึ่งทั้งคู่ใช้เวลาตลอด สี่ ปี หลังเริ่มธุรกิจเพื่อสังคมหรือ Social Enterprise ออกเดินทางตามความฝันไปทั่วประเทศเพื่อเก็บเสียงต่างๆรอบตัว
หนึ่งในอุปสรรคในการอัดเสียงแบบ outdoor ก็คือเสียงที่เราไม่คาดฝันแล้วก็ไม่อยากได้นั่นเองนะคะ เช่นเสียงรถ เสียงคน เสียงแมลงเป็นต้น ซึ่งจริงๆ เนี่ยเวลาหน้างานพี่เมย์ก็พยายามจะอัดให้ได้clean ที่สุดค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ได้จริงๆ ก็สามารถนำไปลบในขั้นตอน post production ได้ เพื่อให้ได้ไฟล์เสียงที่มีคุณภาพพร้อมใช้งานมากที่สุดค่ะ ได้ไหมคะ
ได้ค่ะลองฟังดูไหมคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นอกจากการบันทึก Sound Effect งานหลักอีกอย่างคือการเป็นห้องสมุดจัดเก็บบทเพลงจากศิลปินพื้นบ้านรวมถึงกลุ่มชาติพันธุ์ เพื่อนำไปขาย license ให้กับครีเอเตอร์และสร้างรายได้เข้ากระเป๋าศิลปินโดยตรง
ในการทำงานร่วมกับนักดนตรีเราก็จะต้องคุยกันก่อนว่าเออเป้าหมายของเรามันคืออะไรเป้าหมายของเขาคืออะไร
อืม อืม
แล้วเราสามารถ support กันได้ยังไงได้บ้าง
คุยกันก่อนว่าเอออยากมีเพลงอะไรที่ถูกบันทึกเอาไว้ เราจะเป็นผู้บันทึกนะคะแล้วก็เพลงเนี้ยก็จะขึ้นบน YouTube เป็นการเผยแพร่แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นการขาย Music License ถ้ามาดาวน์โหลดกับเราใช่ไหมคะรายได้ที่เกิดขึ้นนะแบ่งให้นักดนตรีเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคือเราใช้ในการที่จะทำงานต่อไปกับนักดนตรีคนอื่นๆ
มันจะเป็นที่ แต่ว่ามันจะติดถนนใหญ่
การได้ลงพื้นที่คลุกคลีกับชุมชนจากกิจกรรมในรั้วมหาลัย
เดี๋ยวรถก็จะผ่านไปผ่านมา นะครับที่ตรงนี้ตอนนี้จะมี
ทำให้เมและรักที่เติบโตตามวิถีคนเมือง
เออเอาเอาให้แบบโอเคว่าความปลอดภัย
เกิดคำถามว่าทำไมกว่าเราจะได้รู้จักกับสีสันของความหลากหลาย
แต่ว่ากิจกรรมเนี้ยก็ยังอยู่ปกติก็คือว่า
ชีวิตก็ล่วงเลยมาถึงยี่สิบ
พรุ่งนี้เดี๋ยวเมย์จะขออนุญาตเข้ามาที่บ้านนี้ไป
กว่าปี และนั่นทำให้เป้าหมายที่สำคัญมากกว่าการสร้างรายได้ให้ชุมชนของ
ไปเล่นกองกองขยะ ค่ะก็ เดี๋ยวเมย์จะเก็บ เสียงอะไรบางอย่าง
Hear and Found
ไปถ้าเกิดว่าในกรณีที่
คือการลดช่องว่าง
ขึ้นมาไม่ได้จริงๆก็เดี๋ยวเมย์จะเอา
และสร้างความเข้าใจของผู้คนทุกชาติพันธุ์
story เอาเรื่องราวเ
ของทางพี่ๆในชุมชนเขาบอกว่าอยากให้คนเข้าใจว่าเขาไม่ใช่คนเผาป่า เราก็จะคุยกันว่านี่คือโจทย์ แล้วเราทำกับมันยังไงดี โดยที่ใช้ดนตรีอะเป็นตัวสื่อสารหลัก ซึ่งพองานมันออกมา มันก็เลยเป็นงานของทุกคนที่ร่วมกันแสดงออกถึงสิ่งที่เชื่อเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราว่ามันเป็นเรื่องของการไปฟังเรื่องราวของเขาก่อน
อืม
เพื่อที่จะทำความเข้าใจแล้วกลับมาถามเขาใหม่ว่าหนูเข้าใจแบบนี้ถูกไหม
อืม
มันมันมันใช่ที่เราเข้าใจกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็ ต้องเป็นเรื่องของการฟังเนี่ยแหละ
ความฝันที่อยากสร้าง community ที่เป็นพื้นที่แห่งความเข้าใจ และทลายกำแพงของผู้คนทุกชาติพันธุ์ ทำให้ในอนาคต เมย์และรักตั้งใจจะต่อยอดให้ Hear and Found เป็นมากกว่าห้องสมุดดนตรี อาจจะมาในรูปแบบของงานอีเวนท์ที่เต็มไปด้วยเสียงเพลงที่หลากหลายจากทั่วทุกมุมโลก ณัฐธิดาสุขศรี ThaiPBS รายงาน